ครับสวัสดีครับพบกับผมโชกุนทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมที่ดินนะครับแปลงขนาดกำลังพอดีนะครับเหมาะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาทำเป็นบ้านสวนนะครับหรือเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับก็ขอแนะนำเป็นที่ดินแปลงที่ผมจะมารีวิวภายในวันนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นถนน ที่เชื่อมมากับทางเข้าของหน้าแปลงที่ดินจะเป็นถนนคอนกรีตขนาดสองช่องจราจรนี้นะครับ และจะเชื่อมกับถนนที่ผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราเป็นถนนหินคลุกขนาดความกว้างอยู่ที่หกเมตรเลยนะครับรับรองว่าท่านจะสามารถเข้าออกไปถึงที่ดินของเราได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปชมที่ดินของเราเลยนะครับ นี่นะครับที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับถนนหินคลุกเส้นนี้ ที่จะเชื่อมมาจากถนนคอนกรีตบริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินของเราที่ดินของเรานะครับมีเส้นทางการเข้าที่สะดวกมากๆเลยนะครับจะอยู่ห่างจากถนนลาดยางนะครับทางหลวงชนบทหมายเลขหกศูนย์หนึ่งเก้ามาเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองครับ แล้วก็จะต่อมาเป็นถนนคอนกรีตอย่างที่ผมได้ บอกไปเมื่อตอนช่วงต้นคลิปนะครับ นี่นะครับลักษณะของถนนบริเวณหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนหินคลุกอย่างนี้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านดอนหนาดนะครับหมู่ที่สิบสองตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้ทำการรังวัดปักเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงไว้ครบทุกจุดพร้อมกับหลักหมุดของกรมที่ดินไว้ ครบแล้วนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ จะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนด้านหน้าแปลงเลยนะครับ สามารถมาสร้างเป็นบ้านสวนบ้านพักที่อาศัยก็ได้ตามสบายเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ นี่นะครับก็จะเป็นสระน้ำภายในแปลงที่ดินของเรา ที่ดินแปลงนี้นะครับมีรูปแปลงที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ทางทีมงานของเราจะทำการบินโดรนและตีเส้นให้ออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลย ก่อนนะครับท่านก็จะได้เห็นรูปแปลงเต็มๆนะครับของที่ดินแปลงนี้ซึ่งสวยมากๆเลยนะครับ มีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนคุกเส้นตรงนี้นะครับถึง เจ็ดสิบเอ็ด เมตร และมีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงที่ดินจนถึงท้ายแปลงที่ดินถึง ห้าสิบห้า เมตรด้วยกันครับ บอกเลยนะครับว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่ดินที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาสร้างเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยหรือปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่ดินก็ได้ทำการรังวัดไว้เรียบร้อยแล้ว ไฟฟ้าประปาก็อยู่บริเวณตรงถนนคอนกรีตที่ผมได้รีวิวไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าของแปลงที่ดินของเรา จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ท่านสามารถทำการขยายเขตเข้ามาใช้ภายในแปลงที่ดินของเราได้เลย และทางเพื่อนบ้านก็จะเห็นณบริเวณตรงนู้นนะครับ นี่นะครับที่ผมชี้ไปบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับ ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ บ้านดอนหนาดนะครับสำหรับเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆ เนื้อที่ สองไร่สองงานเต็มเลยนะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคา หกแสน บาทเท่านั้นเองนะครับ ให้แบ่งจ่ายได้นะครับ ก็อย่าเจ้าของที่ดินก็อาจจะสามารถให้แบ่งจ่ายได้นะครับ อลองโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม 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 หนึ่ง สี่ ก่อนนะครับ หรือไม่ก็ทักไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เอ เค เอ็น เก้า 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 นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะค่อนข้างอยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราชนะครับ กว่าที่ที่เราไปรีวิวมาหลายๆแปลง ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราชมาประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ หากท่านใดอยากจะเดินทางเข้าออกตัวเมืองโคราชก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ และที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากอบต.เมืองปราสาทมาประมาณ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ จะอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนสูงประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรครับ และจะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมา สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลย เพราะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรนะครับ ขออนุญาตอีกครั้งนะครับว่าที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนไม่ติดภาระ เนื้อที่ สอง ไร่ สอง งานเต็มนะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคา หกแสน บาทเท่านั้นเองครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมโชกุนและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ